สวัสดีสาวกคนรักสัตว์ค่ะ วันนี้เราจะพามาเปิดบ้านน้องกะทิดีกรีแชมป์อันดับหนึ่งในกิจกรรม Best Fin Thailand 2023 และทุกคนอยากจะรู้ไหมคะว่าน้องคนไหนที่ได้รางวัลมาเราจะพาไปดูกันค่ะ และน้องนกกะทิที่ได้รางวัลนะคะ ก็จะเป็นน้องตัวนี้เลยค่ะ คือน้องน่ารักมากเลยพอดีเราไปบ้านน้องตอนช่วงหน้าหนาวนะคะขนของน้องเลยดูฟอร์มตกนิดนึง เหมือนแบบคนเพิ่งตื่นนอนแล้วแบบพ่อจับมาโชว์อะค่ะ และอีกหนึ่งตัวเด็ดนะคะ ที่พี่เอสจับมาโชว์ก็คือน้องสีเผือกตาแดงแอบบอกว่าหายากมาก และเรามาถึงที่ขนาดนี้จะดูแค่ 2 ตัวได้ยังไงล่ะเดี๋ยวเราจะพาทัวร์นะคะว่าฟาร์มของพีเอสมีนกสีไหนบ้าง และแอบ spoil ช่วงท้ายคลิปมีเซอร์ไพรส์ด้วยค่ะ ในฟาร์มนี้นะคะจะมีนกที่หลากหลายสีมากเลยค่ะ บอกเลยว่าในฟาร์มพีเอสนะคะ เป็นนกที่สุขภาพดีและสีสวยค่ะ ฟาร์มนี้จะเป็นฟาร์มเล็กๆนะคะ แต่ว่าพี่เอสเจ้าของฟาร์มดูแลน้องดีอย่างกับไข่ในหินนะคะ พอน้องคนไหนถึงวัยหนุ่มสาวนะคะพี่เอสก็จะจับมาอยู่ในกรงเดียวกันค่ะ เพื่อเตรียมพร้อมการผสมพันธุ์และถ้าทุกคนสังเกตดีๆนะคะ ทุกคนจะเห็นมีน้องสองตัวที่หน้าเหมือนนกฮูกมากเลยเดี๋ยวเราจะเอาภาพให้ดูนะ ทุกคนว่าน้องหน้าเหมือนไหมแต่ว่าน้องมีเจ้าของเรียบร้อยแล้วนะคะ น้องด่างที่นี่ก็มีนะคะพี่เอสบอกว่ากว่าจะได้น้องแบบนี้มานะคะ คือทำค่อนข้างยากมากเลย และด้วยความโชคดีของเรานะคะ เราได้มาเห็นน้องแม่นกกำลังฟักไข่ด้วยค่ะนี่เธอดูดิทุกคนความรักของแม่นอนกกไข่อยู่นะคะ และคือน้องก็เชื่องนะคะ ให้เราดูไข่ด้วยค่ะ บอกเลยว่าใครที่สนใจก็คือเตรียมตัวได้เลยนะ และโชคชั้นที่ 2 ของเรานะคะ ก็คือเราได้มาเจอน้องนกตอนที่แตกออกจากไข่ด้วยค่ะ คุณแม่เป็นนกกระทิเกไอโน่นะคะแล้วดูสิคือน้องน่ารักมากเลย ตัวอ่อนแดงมาก เธอใครจะเชื่อเมื่อวานนี้นะคะพี่เอบอกว่ามาดูน้องยังไม่ได้ออกจากไข่เลยค่ะ แล้ววันที่เรามาคือน้องได้แตกออกมาจากไข่เรียบร้อย มาโชว์ความสวยงาม และข่าวเศร้าของเราในวันนี้นะคะ ที่ทำให้เราลุกขึ้นมาตัดคลิปนี้นะคะ ก็คือว่าแม่น้องและน้องนะคะ ได้ถูกงูกินไปเรียบร้อย และนี่คือผู้ร้ายค่ะคุณตำรวจเธอฉันสงสารน้องมากพอเราเห็นพี่เอสโพสนะคะ ว่าน้องโดนงูกินแล้วเราก็เลยแบบเสียใจเลยลุกขึ้นมาตัดคลิปนี้ให้นะคะ แต่ไม่เป็นไรค่ะในฟาร์มพี่เอสนะคะ มีนกอยู่ค่อนข้างหลายตัวเลยสำหรับใครที่อยากมีนกกระทิเลี้ยงนะคะ หรืออยากจะ support นะคะ ก็สามารถติดต่อพี่เอสไปได้เลยค่ะ เธอพี่เขาตั้งใจในการเลี้ยงแล้วก็ดูแลน้องหาน้อง ผสมพันธุ์น้องอย่างดีนี่ถ้าเกิดนอนได้ด้วยก็คือจะเข้ามานอนด้วยแล้วนะคะเนี่ยแล้วพี่แกก็โชว์ไม่เลิกนะคะ บอกว่าเนี่ยตัวเนี้ยหายากพี่เขาแบบภูมิใจในนกของตัวเองทุกตัวมากๆเลยค่ะสำหรับใครที่สนใจนะคะ สามารถติดต่อไปที่แอปน้ำเงินนี้ได้เลยนะคะสำหรับวันนี้เราขอไปปาร์ตี้ก่อนนะคะบ๊ายบายน้องนกบ๊ายบายทุกคนค่ะ